นี่คือการเก็บเชือกลูกเสือที่สวยงามและถูกต้องที่สุดเลยนะครับ เรียบเนียนสวยขนาดห่วงกำลังพอดีด้านปลายเหลือไม่ยาวเกินไปนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนแบบช้าๆชัดๆทีละขั้นตอนดูจบทุกคนทำสวยได้แบบนี้แน่นอนครับ
ห้าห้าห้า Infinity.
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับเวลาเก็บเชือกลูกเสือใครเป็นแบบนี้บ้างสารภาพมาซะดีๆครับไม่เชือกด้านนี้ยาวเกินไปบางทีก็ด้านห่วงนี้ยาวเกินไปบางทีก็บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวแปลงร่างอย่างนั้นนะครับอ่ะวันนี้ครับผมจะมาบอกวิธีการเก็บเชือกลูกเสือที่ถูกต้องและสวยงามมากๆให้เพื่อนทุกคนได้ทำเป็นกันนะครับเวลาเอาไปโรงเรียนจะได้ไม่อายเพื่อนจะได้แบบว้าวโชว์เทพของเราเฟี้ยวกว่าเพื่อนเลยเหมือนเห็นไปในตอนต้นนั่นเองนะครับมาเรามาเริ่มทำกันเลยครับอันดับแรกครับสิ่งที่ต้องมีก็คือเชือกครับเพราะถ้าไม่มีเราจะผูกไม่ได้นะครับพูดทำไมเนี่ยอ่ะนะครับวิธีการนะครับอันดับแรกเลยเราคลี่ออกมาให้มันตรงเลยนะครับแล้วเราเอาปลายมาจบกันครับเอาไปมาจบกันปุ๊บอย่างนี้นะครับอ่ะดึงให้ตรงนะครับบนล่างซ้ายขวาอย่างนี้มันมันยาวเกินกล้องไปนะครับอ่ะนี่นะครับให้ตรงอย่างนี้นะครับเราจับยืดให้สุดเลยนะครับจากนั้นเราปล่อยปลายด้านหนึ่งมาจับที่มืออีกด้านหนึ่งนะครับนี่นี่นี่อ่ะผมปล่อยปลายด้านนี้มาจับตรงนี้นะครับอ่ะและอันนี้ก็ปล่อยไปเลยนะครับอ่าแล้วก็มาจับตรงนี้แทนอ่าได้แล้วได้แล้วอ่านี่นะครับจับอย่างนี้นะครับจากนั้นอีกครั้งนึงครับเราปล่อยอีกทีหนึ่งแล้วก็เอามาชนกันอีกที ปั๊บอ่าอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็เอาห่วงเนี่ยจับเชือกเส้นยาวเนี่ยให้มันพอดีกันให้มันเท่ากันดีให้ออกมาเป็นสามเส้นแบบนี้นะครับเหมือนเป็นตัว Z นี่อ่ะเนี่ยเป็นตัว Z อย่างนี้นะครับอันนี้คือความยาวที่กำลังพอดีเลยสำหรับเชือกหนึ่งเส้นนะครับอ่ะได้อย่างนี้แล้วเราก็จับตรงนี้ครับปุ๊บแล้วก็เริ่มมัดได้เลยครับซึ่งการเริ่มมัดเนี่ยเว้นลงมาจากหัวประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วนะครับประมาณนี้แหละประมาณนิ้วโป้งเรานิ้วหนึ่งอย่างนี้นะครับเริ่มพันตรงนี้ได้เลยครับแล้วก็พันไปวิธีการพันให้แน่นนะครับเราเนี่ยเอามือนิ้วโป้งยันไว้ใช่ไหมครับพอพันมาปุ๊บนิ้วโป้งเถิบยันไว้เห็นไหมครับ พันมาปุ๊บนิ้วโป้งเถิบยันไว้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับพันไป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 อ่ะประมาณ สี่ถึงห้า รอบเสร็จปุ๊บทีนี้ครับอ่ะอีกสักสองรอบไปอ่ะปุ๊บปุ๊บอ่ะหยุดกึ๊บเรามาดูตรงนี้ก่อนเห็นไหมครับ ถ้าเราไม่หยุดออกมาจากตรงนี้ครับมันจะบิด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 ไปเรื่อยๆแล้วมันจะไม่สวยครับเมื่อพันไปประมาณอ่าเนี่ยหกเจ็ดรอบนะครับเรานี่มาเปิดตรงนี้ เรียงให้มันเป็นสามเส้นสวยๆเหมือนเดิมอย่างนี้ อึ๊บ อ่าเรียงมันเส้นสวยแบบนี้นะครับแล้วเราก็พันต่ออ่า เรียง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 เสร็จปุ๊บอ่าพันต่ออ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า หกอ่ะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็หันมาบอกอ่ะเห็นไหมพันกันอีกแล้วเอาใหม่เห็นไหมครับค่อยๆจับแบบนี้ไปเรื่อยๆครับปึ๊บปึ๊บ อ่ะโอเคไปต่อหนึ่งสอง สาม สี่ห้า หกอ่ะเนี่ยประมาณหกรอบกำลังสวยนะครับหกรอบแล้วเราก็มาเช็คดูหมุนใหม่เห็นไหมเวลามือเราพันบิดอ่ะมันจะชอบหมุนไปเรื่อยๆไงครับอ่าแล้วก็หมุนไปอ่าแล้วก็พันต่อ ไปเรื่อยๆครับทำนี้ไปเรื่อยจนจนใกล้ๆจบนะครับเดี๋ยวผมจะบอกตอนจบให้อีกทีนึงอ่ะเปิดนิดนึงอ่าไป ปึ๊บอ่านี่ครับพอตอนใกล้จะจบนะครับนี่ตรงนี้เขียนไว้แล้วเห็นไหมครับใกล้จะจบครับเราเล็งให้เหลือเชือกประมาณใกล้ๆเคียงกันนี่ใกล้เคียงกันอย่างนี้ครับแล้วจับทั้งสองเส้นเนี่ยสอดเข้าไปในห่วงครับเข้าไปทั้งสองเส้นนะครับแน่นอนครับเมื่อสอดเข้าไปในห่วงปุ๊บเราก็ต้องดึงด้านล่างนี้เพื่อให้ห่วงนี้มันรัดสองเส้นนี้ลงมานะครับแล้วก็จับดีๆนะครับตรงนี้ มันจะมีสองข้างผมบอกไม่ได้เหมือนกันว่าด้านไหนเพื่อนๆต้องลองดึงดูดึงด้านไหนแล้วห่วงนี้มันเล็กลงแปลว่าใช่แล้วก็ลองดึงดูครับ เวลาดึงดึงอย่างนี้นะครับเอานิ้วชี้ยันนี่ไว้แล้วเอานิ้วกลางกับนิ้วโป้งเนี่ยดึงลงมา อ่าถ้าอย่างนี้ไม่ใช่อันนี้ดึงแล้วเชือกเส้นนี้มันลงมาแสดงว่าก็ต้องดึงอีกเส้นหนึ่งนะครับอ่าเห็นไหมครับดึงดึงพอดึงแล้วนี่ลงมา อ่าอย่างนี้นะครับปุ๊บ เอาให้แน่นเลยก็ได้นะครับนี่อ่า กึบ กึบ เห็นไหมครับเราก็จะได้ห่วงที่แบบพอดีพอดีด้านล่างนี่ก็เหลือแบบนิดหน่อยพอดีพอดีนะครับแต่ตรงนี้มันยังไม่สวยมากพอเห็นไหมครับมันยังขยุกขยุยอยู่ครับเราดึงให้แบบเอ้ยโอเคพอตึงๆนะครับเราวางแปะลงไปกับพื้นครับจากนั้นเราก็เรียกว่าอะไรนะสไลด์เหรอ แบบอย่างเงี้ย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 ถูกับพื้นอ่ะถูกับพื้นอ่ากึบกึบกึบ กึบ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 ตรงนี้ทำเพื่อให้สวยครับนวดมันนวดมันให้มันเรียบสวยครับ แล้วจากบางทีตรงนี้ย่นตรงนี้ป่องตรงนี้ย่นตรงนี้ป่องมันจะกลับมาพอดีครับทุกอันมันจะพอดีกันเลย นี่เห็นไหมครับ ดูดิทั้งเส้นคือแบบตรงเดะเท่ากันสวยหมดเลยอันนี้เชือกขนาดของห่วงนี้กำลังพอดีด้านนี้ก็ไม่เหลือยาวเกินไปนี่ครับคือการเก็บเชือกลูกเสือที่ perfect มากๆเลยนะครับว้าวทำไมตอนเรียนผมไม่รู้แบบนี้ตอนเรียนนี่เก็บแบบขยุกขยุยมากเลยนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าถึงตอนนี้เพื่อนๆหลายคนอาจจะเกิดคำถามในหัวใจว่าทำไมเราต้องพับเก็บเชือกแบบนี้ด้วยถูกไหมเราขยุมขยุมขยุมไปโรงเรียนเลยได้ไหมทำไมต้องเก็บแบบนี้ครับเอาจริงแล้วอ่ะคือวิชาลูกเสือนะครับเป็นวิชาที่เหมือนฝึกระเบียบวินัยฝึกการแบบเอาตัวรอดฝึกการใช้ชีวิตฝึกเข้าสังคมอะไรประมาณนี้นะครับเเชือกเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะต้องใช้ในอนาคตถ้าเกิดเราเป็นสายแบบ อาจจะเป็นกู้ภัยเหรอหรือว่าแบบเข้าแคมป์อะไรเงี้ยมันมีที่มาผูกเรียนผูกเงื่อนต่างๆนะครับแต่ถ้าไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยการทำเก็บแบบนี้ก็คือเวลาเราหยิบมาเชือกจะไม่พันนะครับแล้วเชือกมันก็จะเป็นตอนๆที่แบบหยิบง่ายสมมติว่ามีนี่เรียงกันสิบอันนะก็จะหยิบได้เลยนะครับไอ้ตรงห่วงนี้ก็คล้องเอวได้นะครับก็คล้องเข้ากับเข็มขัดหรืออะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับแต่หลักแล้วสำคัญเลยก็คือฝึกความเป็นระเบียบวินัยนั่นแหละคล้ายๆว่าเหมือนเล่นของเล่นแล้วต้องเก็บของอ่ะแบบนั้นเชือกพอมันเราใช้งานเสร็จแล้วเราก็ต้องมัดเก็บแบบนี้ ประมาณนั้นนะครับเวลาเราพันแบบเนี้ยพอเราแกะออกแล้วมันจะไม่พันครับพอแกะออกปุ๊บเชือกมันจะแบบมันจะไม่ไม่ไม่พันกันมั่วถ้าเราแบบเก็บไม่ดีหรือว่าแบบผูกผูกปมปมไว้ใช่ไหมพอแกะมาปุ๊บอ้าวเป็นปมเราต้องมานั่งแกะอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือเราดึงออกแกะปุ๊บแล้วก็ใช้ได้เลยครับมันไม่พันกันอ่ะผมแกะให้ดูเลยก็ได้ครับนี่ครับเนี่ยวิธีการแกะนะครับเราก็เมื่อกี้มีสองเส้นที่ผมบอกสอนไปใช่ไหมครับแล้วก็ดึงเนี่ยเส้นที่มองเห็นอยู่เนี่ยนะครับที่มันพับเข้าไปอยู่นะครับเราดึงออกเลย ปั๊บปึ๊บแล้วเราก็ดึงเนี่ยต่อเลยเนี่ยดึงเนี่ย รูดเลยรูดเลยเห็นไหมมันก็จะบิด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 แบบนี้ปุ๊บเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับเชือกไม่พันกันเลยเห็นไหมครับอ่า นี่เห็นไหม เสร็จเนี่ยครับนี่คือข้อดีของมันก็คือเมื่อเสร็จแล้วปุ๊บเราก็พร้อมใช้ต่อทันทีเชือกมันไม่พันกันนะครับมันอาจจะแค่ม้วนๆนิดหน่อยครับคลี่สองสามทีก็ได้แล้วมันไม่พันกันนี่แหละประโยชน์จริงๆของมันนะครับแต่หลักแล้วนะครับก็คือเอาไว้สอบนะครับถึงเวลาลูกเสือครูบอกว่าอ้าววันนี้มาสอบเก็บเชือกเราทำสวยแบบนี้รับรองครับสิบคะแนนเต็มแน่นอนอ่ะยังไงก็เอาไปฝึกกันนะครับตอนนี้เราอาจจะไม่ได้ใช้อะไรนะครับแต่ไม่แน่อนาคตเราอาจจะไปเข้าแคมป์บ่อยๆต้องกางเต็นท์ต้องผูกนู่นผูกนี่ผูกนั่นเราจะต้องใช้เชือกนี้ติดตัวเลยก็ได้ใครจะไปรู้นะครับเหมือนการเรียนเลขอ่ะทุกวันนี้คนก็จะถามว่าเราเรียนเลขทำไมทำไมต้องเรียนนะครับอนาคตเราอาจจะได้ใช้ก็ได้ใครจะไปรู้นะครับก็ฝึกไว้ไม่เสียหายมันไม่ใช่ของที่ยากเกินไปหลักๆแล้วคนที่เขาจะทำกันไม่ได้ก็คือตอนต้นนั่นแหละครับที่ไม่รู้ว่าต้องวัดแบบนี้นะครับเอาจริงๆแล้วนะที่โรงเรียนเขาก็สอนแต่ลืมตัวผมเองผมก็ลืมพูดจริงๆผมมาเจอวิดีโอใน TikTok อยู่แล้วบอกเอ้ยเออมันทำแบบนี้ผมก็อยากมาบอกต่อเพื่อนๆนะครับเผื่อเพื่อนๆกำลังเรียนอยู่หรือว่าจะสอบอะไรอย่างเงี้ยจะได้จำได้นะครับว่าต้องแบ่งเป็นสามส่วนอย่างนี้นะครับอ่าตรงมาปุ๊บสามรอบสามรอบแบ่งครึ่งสามรอบปุ๊บอ่าสามรอบอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็จับเชือกกำลังพอดีสวยงามอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เริ่มพันได้เลยไปแบบนี้นะครับและวิธีการพันเชือกลูกเสือที่ถูกต้องนะครับก็เพื่อนๆดูแล้วก็ทำตามผมไปช้าๆช้าๆทีละขั้นตอนครับรับรองครับว่าออกมาสวยอย่างแน่นอนนะอ่าไงก็เอาไปใช้กันได้นะครับรับรองสอบไปสิบคะแนนเต็มคุณครูจะชมเลยว่าหูยทำไมถึงเก่งขนาดนี้พับอ่าไม่ใช่พับดิม้วนเก็บเชือกลูกเสือได้อย่างสวยงามมากนะครับ <laughs> อ่ะโอเคครับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้เลยครับเป็น how to ง่ายๆที่ใช้งานได้จริงด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องเรียนลูกเสือทุกคนต้องเรียนอยู่ทุกคนต้องผ่านอยู่แล้วนะครับได้เอาไปใช้จริงนะครับได้โชว์ให้เพื่อนดูด้วยแหละว่านี่ฉันพับเก่งไหมฉัน ฝึกม้วนมาสวยมากเลยอะไรประมาณนี้นะครับก็เอาไปใช้กันได้นะครับยังไงก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมมาสอนอะไรอีกครับเป็น how to ง่ายๆแบบนี้นะครับบอกมาได้เดี๋ยวผมจัดให้อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่จากผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งที่ช่องของผมไว้ด้วยนะครับเวลาวิดีโอใหม่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะอ่าเห็นไหมครับเนี่ยผมพูดไปผมก็ทำไปนี่เห็นไหมเกือบเสร็จแล้วอ่าเดี๋ยวเรากลิ้งกับพื้นนิดนึงปึ๊บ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 อ่าอันนี้เกือบสวยครับ เล็กข้างยาวข้างอ่ะก็เป็นเสน่ห์ไปอีกแบบนะครับอ่ะง่ายนิดเดียวเห็นไหมครับขนาดเมื่อกี้ผมพูดไปผมต้องทำไปได้เลยไม่มีปัญหามันซึมเข้าไปในกล้ามเนื้อแล้วกล้ามเนื้อไปเองนะครับโอเคเจอกันวิดีโอหน้าครับขอให้เพื่อนๆพับเก็บเชือกลูกเสือกันให้สนุกและสวยงามนะครับแล้วครับสวัสดีครับ